หอยสังมาแล้ว
เฮ้ยมึงดักไว้อย่าให้เฮียขึ้นบ้าน
เฮ้ย ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อ้าว
อ๋อไม่ใช่ผมมึงก็เรียกกูทำไมล่ะ เขาเรียกโน่น
ใครเรียก
เจ้าบ่าวเจ้าสาว นู่นนู่นนู่น รับรางวัล เขามาช่วยงาน บอกเขาด้วยนะโต๊ะจีนเต็มแล้ว เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
ไอ้กูเพื่อนมึงไง
เพื่อนกูไม่มีแต่งตัวอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ เอ้างานแต่งไอยอไม่ใช่เหรอ งานแต่งสุรินทร์ยอนี่ไง
มึงใครเนี่ย
มึงรู้ได้ไงไม่ได้บอกมึงอะ
เฮ้ยกูรู้มึงจำกูไม่ได้เหรอ
มึงใครเนี่ย
นี่ไงด้งเด้งเด้า เพื่อนกัน
เด้าไหน
เด้าไง
เด้าไหน
กูเด้าเพื่อนมึงไง
เฮ้ย
มึงมาเด้าเพื่อนกูได้ยังไงบ้า
กูบอกกูเด้าไงเด้าเพื่อนมึงด้งเด้งไง
เฮ้ย
อะไรมองไง
มึง ช่วยตังโง่นไข่ไปทางโน้น
มึงคนที่ไหนเรียกตะโง่นเนี่ย
แล้วมึงมาทำไมเนี่ย
ตอนนี้เกิดเรื่องแล้ว
เกิดเรื่องอะไรอีกอะ
ฝ่าบาทกำลังเสด็จมาที่บ้านเราเนี่ย
เฮ้ย
มางานแต่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้บอกเขาเฮ้ย
กูไม่ได้แจกการเขานะเว้ย
เดี๋ยวเพิ่งเรียกกูไม่ได้ชวนเขามา
มึงได้เชิญเปล่า
พบกับพระเอกน้องบิ๊กนะครับรับบทเป็น
ไม่ได้เชิญ
มึงไม่ได้เชิญเหรอ
เดมังยีครับ
มึงไม่ได้เชิญ
พระเอกพ่อลูกอ่อน เสียงดังๆอีกครั้งนะครับ
อย่าดังมากเดี๋ยวมีอีกคนนะ พอก่อนพอก่อนพอก่อน
เนี่ยรถปิกอัพละ
เฮ้ยทำตัวตามสบาย
ถึงไหนแล้ววะ
กูไม่ได้แจกการ์ดพระองค์นะ
ไม่ได้เชิญไม่ได้เชิญเข้ามา
มึงไม่ได้แจกการ
ไม่ได้แจก
แล้วเสือกมาทำไมวะน่ะ
มึงว่าใครเสือก
เด็กมึงยีไง ไม่พอ
กูไม่ได้พูดนะ
เสือกมาทำไมก็ไม่รู้ไม่อยู่ดูลูกดูเต้าวะน่ะ แจ๊ป่าย มึงไม่ได้เชิญแน่นะ
ไม่ได้เชิญ
เป็นกูกูไม่กล้ามาหรอกอะโธ่ นั่งทำไมคุยกับกูก่อน
ไม่เอาเมื่อย
ไม่เอากูปวด
เหรอ
เมื่อย
หัวเข่า
มึงอย่าไปบอกเขานะว่ากูพูดอ่ะ
ไม่บอกไม่บอก
พูดอะไร
อย่าไปบอกว่าเขาเสือกมารู้เปล่า
แต่กูไม่ได้ชวนเขามาแล้วนะ
กูก็ไม่ได้ชวนเขาเสือกมาเองจริงปะ
ไอ้ช็อตไม่เคยอยู่นี่แป๊บ
นี่
เดี๋ยวกูมาคุยด้วย
น้องรถเบนซ์ รถเบนซ์
อ๋อฝากไปให้ลูก อ๋อได้เหมือนกันขอบคุณครับ
มีลูกซะแล้ว
มีใครจะฝากให้ไหมครับ ผมรับฝากครับ
ไม่ถึงลูกหรอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเที่ยวกะหรี่หมดแล้ว
ไอ้หน้าเกลียดพูดอะไร
เอาเราพูดเล่นปิ๊กรับตังค์ก่อนปิ๊กรับตังค์ขอบคุณครับ
รอเวลาแป๊บ
ขอบคุณครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับฝากเลยครับ
ขอบคุณครับ
กระเป๋าเดียวกันครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
ไปคุยกับแม่เขาเลยไปไป
มึงว่าใคร
เปล่าฝ่าบาท
มึงว่าใครเสือกมา
ไหวคนข้างบ้าน
เข้าบ้านใครอ่ะ
ข้างบ้านไง
ชื่ออะไร
ไอ้ปื๊ด
ไอ้ปื้อข้างบ้านมีเหรอ
มี
มึงนี่นะก่อนนะแต่งตัวเลยเนี่ย
มางานแต่ง
รอแป๊บรอแป๊บ
จ้ะ
มึงช่วยตังโง่นมาทางนี้
มึงยังไม่จบเรื่องตะโง่นเหรอเนี่ย
กูอายเขาเนี่ย
โกยมันเชยไปแล้วกูเรียกตังโง่น
มันสุดแล้ว
นี่ครับ
มีสุดแล้วด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่เหรอ
เฮ้ย มึงสองคน เห็นกูเป็นอะไรวะ เป็นหัวหลักหัวต่อหรือไง
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
สุรินโยจะแต่งงานไม่บอกกู
ก็พระองค์นะทรงงานเยอะแล้วเกรงใจ
เกรงใจเรื่องอะไรอ่ะ
เกรงใจพระองค์เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไหนจะดูแลอย่างอื่นด้วยพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะนะจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ไม่สำคัญ ขอให้บอกเรามาทุกงานอยู่แล้วจะบอกเจ้าสาวอยู่ที่ไหน
คือก็กำลัง
อยู่
เดี๋ยวกูเข้าไปเลย
เฮ้ยพงท่านจะดีเหรอใจเย็นก่อนช้าๆพระเจ้าค่ะ
ฝ่าบาท
ว่ายังไงล่ะสุรินโย
ลิงจอ ลิงจอ
เราเดมังยีเอง
ฝ่าบาท
ประทับก่อนไหมยะค่ะ
รู้จักหรือเปล่าพี่ค่ะ
ใคร
ลิเกจ๊ะทิงจา
อ๋อเซ็นสัญญาเจ้าถิ่นจาแล้วเหรอ
จ้ามาจ้าทิงจา
ถอยบังคมไหมยะค่ะ
ไปล้อเขา
นะครับ
องค์กษัตริย์เดมังยี
จัดงานใหญ่